อันนี้ยอดเขา S อะไรนะ ออกเสียงไม่ถูกสักที
Zugspitze.
Zuspitze
Zug.
Zuspitze ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเยอรมนี ค่ะ ดูนะคะสวยมากเลย
Betreten der Dachfläche verboten, Vorsicht Lebensgefahr.
มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะคะ ขาวๆคือหิมะที่ยังไม่ละลาย ที่เราเห็น ทาง ขาวๆอันนี้ก็คือ เป็นฝั่งของออสเตรีย ฝั่งที่เรายืนเป็นของเยอรมัน สวยมาก อันนี้ขนมปังนะคะ ให้ดูไส้กรอกเขานะคะพอใส่กับขนมปังแล้วอะค่ะ พอใส่กับขนมปังแล้วอะ ทำไมมันงอได้รูปทรงยังเลย ค่ะ ก็เรียกไส้กรอกขาวนะคะ เขาก็จะกินขนมปังกับไส้กรอกแค่นี้ก็อิ่มแล้วอะค่ะ หล่อมากเลยเดินกลับมาเนี่ย ค่ะ ให้ชมเป็นพอกระใสแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ